เอาวะมา อดหวานไว้กินเปรี้ยว อันนี้แรงอะไรดูกูยิงไอ้เหี้ยทีละสองร้อย อีกทีสองร้อย
เม็ดม่วงมันก็ได้เอ้ยมึงเอาไปเป็นออกเม็ดฟ้ามันไม่มี damage อะเดออกเม็ดม่วงเม็ดเหลือง
ไปไหมเนี่ยโค้ชมาสอนกูแล้วเนี่ยเห็นไหมมันแรงตรงไหนวะเนี่ยโค้ชสอนกูแล้วเนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนมาแล้วเว้ยตุ้ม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 อู้ดูดูอุ้ย อุ้ย เฮียดูดิ
เด็กกระโปรงอะมึงไอ้
โอ้ยนี่ก็บอกเขาตัวครับเป็นคุยเลยอะครับอ่ะดุจังเลยอะโคตรน่ากลัวเลยกูฟ้องแม่อะแม่
มึงออก
เฮีย เป็นคุยเหรอเขาจ้องจะแอคคุณ แบนมาเฮีย เฮียแบนแวนเนี่ยวะเฮียมันแบนแวนวะแบนแวนเฉยเลย ไฮเต้อะตัวโลป่า ลองเล่นทอนไหมทอนจอก่อเขาบอกว่าทอนจอก่อแรงจัดเลยนะช่วงเนี้ย
ถ้าคุณติดคุกอะ
ไอ้ที่ต้องเล่นแล้วว่ะทอนจอก่อว่ะให้ลองลองนะ
Size of the gun, but the skill of the shooter.
มันแรงเหรอวะยังไม่มีคนเล่นนะทอนจอก่อลองดูนะ กูก็อยากรู้เหมือนกันอะ คิดถ้ามันไม่แรงนะเฮียมันจะแบบเสียหมาจัดเลยเขาเล่นเนี่ยเนี่ยทอนจอก่อเห็นไหม เฮียมันแรงเหรอวะ ไม่จะแรงหรือเปล่าอยากจะรู้ ว่าเธอแรงแค่ไหน ไอหัวคุยตัวเปิดลาดพร้าวอ่ะ เอาไว้ ปรินาใกล้คุก ที่กูกูก็ไม่มั่นใจนะว่ามันจะแรงหรือเปล่า กูไม่รู้ว่ามันจะแรงยังไงเพราะกูก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันในที่ ไม่รู้ว่ามันจะแรงแบบไหน ทอนจ่อร้อย <laughs> นึกภาพตอนยิงตัวแท้งๆไม่ออกนะว่ามันจะยิงเข้าหรือเปล่าเนี่ย คิดว่ามันฟาร์มช้ามากนะถ้ามันเป็น เจาะเกาะ มันจะยิงแรงหรอวะถ้ามันนัดละพันก็ได้นะ นัดละพันแล้วก็จ่ายตั้มตั้มตั้มนัดละพันไม่พอว่ะมันต้องแรงกว่านั้นวะมันต้องเป็นพันห้า พันห้าพี่ว่าไงอ่ะ ขอตึงๆเลยมันจะแรงเปล่าวะ คนเล่นยังไม่มั่นใจเลยอะแป๊บปั๊บ โอ้ยป้อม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 เนี่ยยิงป้อมยิงงี้ ยิงเฮียป้อมยิงงี้
ในสัดส่วนของพรรค
ตุ้มตุ้มสองร้อยเฮียเหมือนแรงไอ้เวนว้าวว้าวว้าว ยิงเขาทีสองร้อย
Silence is golden. His power, so familiar.
ไปดูเลย อยู่นั่นแหละ ฟ้าฟ้าฟ้าม่วงม่วงฟ้ามันเคยเห็นหรือเปล่าจัดเตามหาเศรษฐีเลยเออต้องทำคลิปเนี่ยไว้เหี้ยเตามหาเศรษฐีตุ่มตุ่มตุ่ม อันนี้คือแรงแล้วเหรอ ตุ่มตุ่ม มาเหี้ยตุ่มตุ่ม แรงแล้วเนี่ยแรง เฮ้ยมึงขับแบบนี้ มันแรงตรงไหนวะไอ้เหี้ยไม่แรงเลยมันแรงตรงไหนใจเย็นดิ <laughs> แรงเหี้ยยังไม่ออกจากก่อเลยสัตว์ <laughs> จะมาแรงคุยเลย นี่กูตรวจเยี่ยวเลยนะทอน ของไม่ออกจะให้แรงอยู่นั่นแหละบ้าไปเนี่ย มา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 เอาแบบตายไปเลยนะตั้มตั้มตั้มแล้วตายเลยนะเชี่ยแต่มันยิงเบาจัดเลยอะตอนเนี้ย <laughs> ยิงเบาเฮียอะไรของยังไม่ออกเลย ตั้ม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  อันนี้เราออกของแบบโจ๊กเกอร์นะเฮียต้นเกมเล่นยากนะเนี่ยมึงดูดิว่ายิงอะดูดิ สามร้อยไอ้เฮียแรงแล้ววะเนี่ย โอ้โหแรงจังเลยไอ้สัตว์มึงดูดิเหมือนหล่อไอ้เวทว้าวว้าว โอ้โหโคตรแรงเลยแม่เย้ เอาอี กูได้ของกูไม่ต้องไม่ต้องทะลึ่งมึงอะสะเออเสือกเสือกจะมาตีมังกรกูเหรอ มังกรกู ไปไหนไอ้ขี้เยสตีมังกรกูโอ้ยไม่ไม่ตายวะ เคียปกติต้องตายนะอันนั้นนะถ้าเป็นเคียคีเมื่อกี้สองทีตายแล้ว โอ้ยเพื่อนข้ามมาแล้ว ยังไม่ได้จอกออีกเหรอวะมันแพงอย่างวะจอกอ อ่ะเนี่ยอมอาม มันจะแรงเหรอวะ โอ้ต้นเกมเล่นโคตรยากเลยไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่ได้มังกรนี่ฟาร์มชาติกว่า เนี่ยฟาร์มฟาร์มมันเป็นชาติเลยมึงยิงนัดละห้าร้อยอะ เหี้ยเพื่อนตายห่ามแล้วเอาวะมา อดหวานไว้กินเปรี้ยว อดหวานไว้กินเปรี้ยวเหี้ยอันนี้แรงอะไรดูกูยิงไอ้เหี้ยเทียสองร้อย เหี้ยยิงทีสองร้อยสัตว์
เม็ดม่วงมันก็ได้เอ้ยมึงเอาแต่ไปออกเม็ดฟ้ามึงไม่มี damage อะเดออกเม็ดม่วงเม็ดเหลือง
ไปไหมเนี่ยโค้ชมาสอนกูแล้วเนี่ยเห็นไหมมันแรงตรงไหนวะเนี่ยโค้ชสอนกูแล้วเนี่ยเห็นไหมมึงดูโค้ชเริ่มสอนกูแล้วไอ้เหี้ยเป็นไงโค้ชสอนกูเนี่ยฟ้าก็ได้
ไปเคลียร์คลิปอย่างเดียวเลย ลาเออมีคนออกเม็ดม่วงเลย
ครับ ก็กูลองยิงไงควายกูลองยิงอ่ะไอ้แม่เย็ดมึงบวกไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย แม่งก็พูดไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นเลยมันสู้ไม่ได้แล้วไงเหี้ยกูลองยิงไง สอนกูนั่นแหละเหี้ยเป็นคุยอะไรเนี่ยโอ้โหสอนใจเย็นนี่ของมันยังไม่มีเลยเหี้ยเม็ดฟ้าคุย เอาเงียบไปเลยเหี้ยโคตรกู
ไอ้ป้อมกลางว่ะแครี่เอ๋ย
ไอ้นี่มาไง มันเป็นคุยเลยเว้ยเอาไว้ดิ
ไม่ได้
เอ้ยแรงเว้ยแรงเว้ย มาดิ ตุ่ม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 เนี่ยกูจะยิงเม็ดฟ้าไหมไอ้สัตว์ เฮ้ยเอาดิเฮ้ย ยิงเป็นฟ้าไหมไอ้คุย ป้างนี่อย่าตายเหี้ยไม่ไงล่ะทำไม <laughs> คนบอกคนไม่ชอบเม็ดฟ้า อย่าให้โค้ดบ่นได้ป่ะดูต่อยแม่งเลยเฮียเม็ดฟ้าฟ้าได้ส่งมาเดี๋ยวกูรอของก่อนรอของก่อน โอ้มึงไปเล่นอะไรไปสัตว์ไม่เล่นแหละไม่เล่นแหละไอ้เหี้ยเล่นก่อน มีของก่อนมีของก่อนโอ้มีอาร์มยังไม่ได้เลย
Aim high and plan for the worst.
ผมอาร์มแล้วเว้ยผมอาร์มแล้วเว้ย มาแล้วว่ะผมอาร์มมาแล้ว เฮ้ยบวกกันสองคนนะเว้ยไปแอคกันสองคนนั่นน่ะ เอาได้ได้ได้ต่อไปดาบแดง เฮ้ยแต่ควรออกอันนี้นะวันนี้กว่า มาตามบูเคนมาวะตามกันดิ
An ally has been defeated.
ตุ้ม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  นี่ไงกับโบกิ้ว ตุ้มตุ้มตุ้มเฮ้ยมันซ้อนมันซ้อนกันมันได้มันได้ดาบแดงดาบแดงดาบแดงซ้อนกันทับกัน ตุ๊บสวยตุ๊บสวยน้องๆหนูๆตายเลยเอ้ยตุ้มตุ้มตุ้มเอ้ยวาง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  ไอ้ตุ้มตุ้มตุ้มเอ้ย ตุ้มตุ้มเอ้ยเอ้ยเอ้ยตุ้มตุ้มเอ้ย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 แรงเว้ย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 เออแรงเว้ยแรงเว้ย ไอ้ทีมมันมีเปนเหรอวะทีมมันเปนเหรอ ไอ้ตุ้มเอาตายไปแล้ว เอาว่ะเอาว่ะเอ้ยเอาว่ะ เอาดิกูเน้นคน เอ้ยตุ้มตุ้มตุ้มเอ้ยตุ้มตุ้ม โอ้โหเรียดีสองร้อย ไอ้ยีสองร้อย เอาเลยค่ะเอ้ยแรงว่ะได้ค่าไงวะ ได้ค่าไงวะ ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้ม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  ตุ้มตุ้มนี่ไงเฮียตุ้ม เอ้ยแรงแรงแรงเฮีย แรงแรงดูดูเฮียเอาแล้วว่ะเฮ้ย มาว่ะ ไอ้เฮีย แรงแล้วแรงแล้วไอ้สัตว์ แรงแล้วแรงแล้วไอ้เหี้ยตึมตึมเลยเฮ้ยเอาดิเฮ้ยยิงต้องยิงคลิปต้องยิงคลิป ยิงป้อมอ่ะยิงป้อม
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เนี่ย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 ยิงป้อมโอ้ โห ไอ้เหี้ย สองพันเดียวไอ้เหี้ยโหแรงเหรอวะว่าขี้แรงกว่านะ ไอ้เหี้ยนี่ไม่น่ารอดแล้วอุ้ยอุ้ยจังแกงนะจังแกงนะอุ้ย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 จังแกงนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหมดแกงนะอุ้ยอุ้ยหมดแกงนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยถอนไปถอนมาอุ้ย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 เฮีย เฮีย ลิเจเดลี่แล้วเป็นไง ดีเจเดลี่แล้วดีเจเดลี่แล้วเฮ้ยไอ้เป็นกระแรงเหมือนกันนะครับจ่า แรงได้ไงวะ ไอ้มันชิงไปชิงมาวะไอ้เหี้ยไอ้แหวแรงมันเหนื่อยเกินคุยเหี้ยเล่นคีดีกว่า จะจบเกมมะเนี่ยกว่าจะแรงอะมึงดูกว่าจะจบเกมอะ เฮ้ยเม็ดฟ้าเหมือนเดิมสไลด์แล้วยิงอะ เปลี่ยนมาแล้วเว้ยตุ้ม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 โอ้ดูดูอุ้ยเฮียอุ้ย เฮียดูดิ ตายหมดเลยอะ เป็นไงครับโค้ชลูกฟ้าผมแรงป่ะครับ <laughs> ดีกว่าลูกม่วงป่ะครับ <laughs> ไอ้เหี้ย
ดูได้อย่าคุยเยอะไอ้เหี้ย
อย่าคุยเยอะอ๋ออย่าคุยเยอะเลยว่ะอ๋อครับครับโค้ชครับขอโทษครับขอโทษครับ
เออ
ไม่คุยครับไม่คุยแล้วครับขอโทษครับอย่าดูผมนี่ครับผมจะร้องแล้วนะครับเนี่ยฟ้องแม่นะครับแม่ ดูดีคนดูผมมา เคยเห็นลูกฟ้าป่ะครับ โอ้ยแม่ขอโทษครับขอโทษครับโค้ชดุจังเลยครับขอโทษครับไม่พูดแล้วครับไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นคุยอะไรสัตว์นะอีเด็กเหี้ย
เด็กกระโปรงอะมึงไอ้
โอ้ยกระโปรงขอโทษครับเป็นคุยเลยอะครับอ่ะดุจังเลยอ่ะโคตรน่ากลัวเลยกูฟ้องแม่อะแม่
มึง
เหี้ย แม่ เป็นคุยอะไรเนี่ยฮะ ตรงนี้ดีวะไอ้เหี้ยเป็นคุยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยเสือกมึงอะ ไม่รู้เรื่องเลย แล้วมึงเล่นตัวคุยแล้วเนี่ยเหี้ยไม่รู้ด้วยนะมึงเล่นตัวคุยเลยอะเป็นคุยเลยเป็นคุยเลย โอ้โหมันมีแสนกว่าเลยเว้ย เฮีย แต่มันมันก็แรงนะแต่มันต้องบวกอะเฮ้ยแต่มันมันมันแต่มันเล่นยากว่ะมันเล่นยากมากเนี่ยต้นเกมอะแต่ late game แล้วถ้าได้ยิงกับเฮ้ยถ้ามันมาออกันห้าคนนะหู เฮียมันยิงหนักจัดเลยสิบเอ็ดศูนย์เฮีย <laughs> ลูกม่วงมันก็ได้นะกล้าสอนกูไอ้เฮีย กูรู้เป็นชาติแล้วควายแหมกูอยากจะลองไง